สวัสดีค่ะ สวัสดีชาวลัคนาราศีพิจิกทุกทุกท่านนะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Lucky Number Channel ช่องเลขมงคล คลิปนี้นะคะจะเป็นคลิปพยากรณ์ดวงชะตา ประจำเดือนเมษายนปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ของผู้ที่เกิดในลัคนาราศีพิจิกนะคะ ช่องของเราจะใช้โหราศาสตร์ไทยเป็นหลักในการพยากรณ์ดวงชะตา ดังนั้นนะคะ ถ้าหากท่านใดที่ทราบลัคนาของตัวเอง ก็ให้เน้นดูที่ลัคนาเกิดเป็นหลักก่อนนะคะ แต่หากท่านใดที่ไม่ทราบลัคนา ก็สามารถที่จะใช้ราศีเกิดของคุณนะคะ นั่นก็คือราศีพิจิก รับฟังคำพยากรณ์ได้เช่นกันนะคะ สำหรับดวงชะตาของชาวลัคนาราศีพิจิกในเดือนเมษายนนี้นะคะ แม่หมอก็อยากจะแบ่งออกเป็นสองช่วงสองพาร์ทนะคะ นั่นก็จะเป็นช่วงก่อนสงกรานต์แล้วก็ช่วงหลังวันสงกรานต์นะ เพราะว่าดวงดาวเขานะคะ หลายๆดวงก็จะย้ายราศีกันในช่วงประมาณวันที่ สิบเอ็ด สิบสอง แล้วก็ สิบสี่ เมษายนนะคะแม่หมอก็ขอพูดขอบอกตรงๆเลยนะคะว่าสำหรับดวงชะตาของชาวราศีพิจิกในช่วงก่อนสงกรานต์นะคะ ตั้งแต่ปลายเดือนมีนาคมไปจนถึงวันที่ สิบสี่ เมษายนจะดีและโดดเด่นมากกว่าในช่วงหลังวันที่ สิบสี่ ไปแล้วนะคะ เพราะดาวหลายดวงของเรายังโคจรอยู่ในราศีมีน ซึ่งเป็นราศีธาตุน้ำ ก็ยังส่งกระแสส่งอิทธิพลส่งพลังมาถึงชาวพิจิกนะคะ ให้คุณได้รับ ในเรื่องของสิ่งดีๆ ความโชคดี โอกาสใหม่ๆ ความสุขสนุกสนานอยู่นะคะ และก็ในวันที่ ยี่สิบเก้า มีนาคมนะคะ ปลายเดือนมีนาคม ดาวพฤหัสก็จะย้ายราศีนะคะ ย้ายมาเป็นปทุมเกณฑ์กับคนพิจิกเมื่อดาวพฤหัสโคจรเข้ามาอยู่ในเรือนที่สี่ ก็จะส่งผลส่งอิทธิพลให้ชาวพิจิกจะโดดเด่นมากเลยนะคะ โดดเด่นในเรื่องของโอกาสที่จะได้สร้างสินทรัพย์ เป็นช่วงจังหวะที่คุณอาจจะได้ซื้อบ้าน ซื้อรถ ขยับขยาย ปรับเปลี่ยนที่อยู่อาศัยนะคะ หรือจะเป็นช่วงเวลาที่อาจจะได้ขายบ้าน ขายที่ดินนะคะมีโชคดีในเรื่องของการลงทุนเกี่ยวกับอสังหานะคะ อาจจะเป็นเรื่องของการปล่อยเช่านะคะ การเป็นนายหน้าค้าขายที่ดิน ดาวพฤหัสเป็นดาวเจ้าเรือนการเงินและปุตตะของคนพิจิกนะคะ ทีนี้พอย้ายราศีก็จะส่งผลนะคะ ในเรื่องของเงินทอง ในเรื่องของสินทรัพย์ที่จะมีเข้ามามากขึ้น ทำให้คุณมีโอกาสมีข่าวดีเกี่ยวกับการเงินนะคะ ตั้งแต่ช่วง ยี่สิบเก้า มีนาไปจนถึง ยี่สิบแปด กันยา น่าจะเป็นช่วงที่คุณจะได้สร้างฐานะนะคะ มีไอเดียในเรื่องของการสร้างรายได้ คิดหวังแล้วลงมือทำในสิ่งใดๆก็มีเกณฑ์สำเร็จสูงนะคะ มีเรื่องของการที่จะได้เงินได้ทองได้ผลประโยชน์กลับมาในธุรกิจที่ทำดังนั้นนะคะ ตั้งแต่ในช่วงนี้ไปจนถึงกันยายนเป็นโอกาสที่ดีมากๆเลยนะคะ เป็นโอกาสที่เหมาะในการที่คุณจะเริ่มลงมือทำสร้างธุรกิจลงทุน อะไรก็แล้วแต่นะคะ จะเป็นช่วงเวลาช่วงจังหวะที่ดีมากๆ และในช่วงก่อนวันที่ สิบสี่ เมษายนนี้นะคะ ทั้งดาวพุธและดาวศุกร์ยังโคจรเป็นอสีติธาตุในราศีธาตุน้ำนะคะ ดังนั้นก็ยังส่งผลมาถึงราศีพิจิก ซึ่งเป็นราศีธาตุน้ำด้วยเช่นกัน ดาวทั้งสองดวงยังส่งผลดีกับคนพิจิก ในเรื่องของการหารายได้เข้ามานะคะ มีรายได้ใหม่ๆเข้ามานะคะ โดยเฉพาะคนที่ทำธุรกิจ งานค้าขายออนไลน์ การเป็นยูทูบเบอร์นะคะ การไลฟ์ขายของใน Facebook นะคะ หรือจะเป็นงานที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของความสวยความงาม อาหารเครื่องดื่มนะคะ การเป็นตัวแทนนายหน้าค้าประกันอะไรแบบนี้นะคะ ยังเป็นช่วงจังหวะที่คุณมีโอกาสจะได้กอบโกยอย่างต่อเนื่องนะคะ มาจากเดือนมีนาคม ชาวพิจิกนะคะ จะได้เงินที่เกี่ยวกับบ้าน รถที่ดินนะคะ ไม่ว่าจะเป็นจากการขายนะคะ หรืออาจจะได้กู้ยืมขอเครดิตสินเชื่อจากธนาคารก็ได้ แต่หลังวันที่ สิบสี่ เมษายนนะคะ หลังช่วงวันสงกรานต์เป็นต้นไป ดาวพุธกับดาวศุกร์จะย้ายราศีไปโคจรอยู่ในราศีเมษนะคะ ซึ่งเป็นภพอริของดวงชะตา ดังนั้นในเรื่องของภาระค่าใช้จ่าย ภาษีสังคมจะมีเข้ามามากขึ้นนะคะ เป็นจังหวะเวลาที่สภาพคล่องทางการเงินของคุณอาจจะมีปัญหาติดขัดฝืดเคืองนะคะ รายจ่ายมากกว่ารายรับ หรือจะเป็นช่วงที่หาเงินได้ยากมากกว่าในช่วงต้นเดือนนะคะ โชคลาภก็เช่นกันนะคะ จะมีมากเลยนะคะในช่วงต้นเดือน แต่ว่าพอปลายปลายเดือนก็จะเหนื่อยหน่อยนะคะ นอกจากนี้ยังมีเกณฑ์ว่าอาจจะมีบางเรื่องมาทำให้คุณต้องเสียทรัพย์ เสียเงินได้ง่ายด้วยนะ มีรายจ่ายเพื่อกิจกรรมการบันเทิงนะคะ เดินทางค่ะ ภาษีสังคมต่างๆเข้ามา ดังนั้นนะคะ ชาวลัคนาราศีพิจิกอาจจะต้องวางแผนเกี่ยวกับการเงินให้ดีนะคะ เพราะตั้งแต่ช่วง สิบสี่ เมษายนไปจนถึง หก พฤษภาจะเป็นช่วงเวลาที่ค่อนข้างติดขัดฝืดเคืองพอสมควรนะคะ ส่วนในเรื่องของการงานภาระหน้าที่กิจการต่างๆก็จะคล้ายๆกับเรื่องของการเงินและโชคลาภนะคะ ก็คือยังดียังโดดเด่นมากเลยในช่วงปลายมีนาไปจนถึงกลางเมษาเรียกว่ายังเป็นช่วงที่มีโชคดีเกี่ยวกับงานเข้ามา มีโอกาสมีข่าวดีนะคะ ในเรื่องของงาน เรื่องของตำแหน่งนะคะ หรือใครที่กำลังรอผลสอบหรือการสอบแข่งขันต่างๆในช่วงนี้ก็มีเกณฑ์สำเร็จสมหวังนะคะ เป็นช่วงเวลาที่คุณอาจจะได้ไปบุกเบิกนะคะ ลงมือทำโครงการใหม่ๆ ได้ทำโปรเจกต์ใหม่ๆ หรืออาจจะได้ไปทำงานที่เกี่ยวข้องกับคนที่อายุน้อยกว่านะคะ อาจจะได้ลูกน้องลูกจ้างใหม่เข้ามาในช่วงนี้ก็ได้นะคะ หลังวันที่ สิบสี่ เมษายนนะคะ ดาวการงานของคุณจะโคจรเข้าสู่ภพอริ อุปสรรค ปัญหา แปลว่าพอหลังสงกรานต์ไปแล้วคนพิจิก คุณอาจจะต้องเจอกับงานที่ยากมากขึ้น เป็นไปได้นะคะว่าคุณจะเกิดการเปลี่ยนแปลงเกี่ยวกับเรื่องของตำแหน่งหน้าที่ หลายคนนะคะก็จะรู้สึกว่ามันมีโอกาสในเรื่องของงานเข้ามานะคะ แต่ว่างานมันก็หนักมาก หรืออาจจะต้องไปเจอกับปัญหาที่รู้สึกว่าค่อนข้างยากในการที่จะแก้ไขมัน ต้องแบกรับภาระที่เยอะมากขึ้นนะคะ ดาวอาทิตย์ ดาวการงานนะคะ โคจรได้มาตรฐานเป็นมหาอุจ ก็เรียกว่าดาวการงานของเรามีกำลังเข้มแข็งนะคะ เอาละค่ะถึงแม้ว่าดาวการงานจะไปอยู่ในภพอริ แต่ก็ถือว่าจะเป็นช่วงเวลาที่ดีมากเลยนะคะ ที่คุณจะใช้ช่วงเวลานี้โอกาสนี้ในการแก้ไขปัญหา หรือว่าสะสางงานเก่าๆที่มันค้างค้างมา ปัญหาที่สะสมมาจากในอดีตนะคะ ช่วงนี้จะเป็นช่วงเวลาที่คุณจะเคลียร์ได้ แก้ไขได้ และทำมันได้สำเร็จนะคะ เพียงอาจจะต้องเหนื่อยหน่อยนะคะ ก็ไม่เป็นไรนะคะ ในส่วนความรักความสัมพันธ์นะคะ ก่อนช่วงสงกรานต์ก็ยังไม่มีปัญหาอะไรให้หนักใจนะคะ เป็นช่วงเวลาที่ชาวลัคนาราศีพิจิก คุณจะมีความสุขกับความรัก มีความสุขกับคนรัก ยิ่งถ้าเป็นช่วงเวลาที่เพิ่งได้คุยกันน่าจะเป็นช่วงที่ลุ่มหลงมัวเมาเป็นอย่างมาก แต่ว่าปัญหาทางความรักก็จะเข้ามาพิสูจน์หัวใจของคุณตั้งแต่ช่วงครึ่งเดือนหลังเป็นต้นไป ดาวหลายๆดวงนะคะ รวมทั้งดาวคู่ครองของคุณไปโคจรอยู่ในภพอรินะคะ และยังมีดาวมฤตยูโคจรร่วมด้วย คนพิจิกต้องระวังนะคะ ในเรื่องของการถูกตัดขาด การเลิกลาแบบกระทันหันเข้ามา เลิกกันแบบไม่ทันตั้งตัว ในบางคนบางคู่นะคะ อาจจะถูกบล็อกไลน์ บล็อกช่องทางในการติดต่อ บางคู่จะมีเรื่องของอารมณ์นะคะ ความหึงหวงแบบเกินขอบเขตเข้ามา การมีปากเสียงนะคะ เป็นช่วงที่ทะเลาะกันได้ง่ายมากขึ้น และคุณก็อาจจะได้เห็นอาการปรี๊ดแตกนะคะ อย่างคาดไม่ถึงจากคนรักของคุณและในคู่ที่ซอฟต์หน่อยเบาหน่อยนะคะ ก็อาจจะเป็นเรื่องของเวลาที่ไม่ค่อยตรงกันไม่แมทกันนะคะ ภาระการงานอาจจะทำให้ต้องห่างกันไปบ้าง คนโสดนะคะ ยังไงตั้งแต่ช่วงสงกรานต์เป็นต้นไป เก็บหัวใจตัวเองไว้ดีกว่านะคะ เพราะคุณอาจจะตกเข้าไปอยู่ในความสัมพันธ์ที่ซับซ้อน ความสัมพันธ์ที่เรียกว่าไม่มีสถานะนะคะยังไงรอหลังวันที่ หก พฤษภาคม ดาวศุกร์จะย้ายเข้าสู่เรือนคู่ครองของคุณ ถึงตอนนั้นนะคะ ความรักความสัมพันธ์จะกลับมาอยู่ในจุดที่ดีอีกครั้งหนึ่งนะคะ ในส่วนสุขภาพและสิ่งที่ต้องระมัดระวังประจำเดือนเมษายนนะคะ อย่างที่บอกไว้นะคะว่าเดือนนี้จะมีดาวหลายๆดวงเลยไปโคจรอยู่ในภพที่เสีย และดาวประจำตัวของคุณเองก็จะย้ายเข้าสู่ภพมรณะด้วยดังนั้นก็ต้องระมัดระวังตัวเป็นพิเศษด้วยนะคะ ระวังปัญหาในเรื่องของสุขภาพ ระวังความเจ็บป่วย โรคเก่าๆก็อาจจะกลับมากำเริบได้ในช่วงนี้นะคะ ระวังในเรื่องของอารมณ์ คุณจะใจร้อน หัวร้อนได้ง่ายด้วยนะคะ ระวังคำพูด โดยเฉพาะคำพูดในลักษณะของการประชดประชันกับคู่สนทนาของคุณให้มากๆและในคนไหนในท่านใดที่ต้องเดินทางไกลในช่วงสงกรานต์ก็ต้องเพิ่มความระมัดระวังในเรื่องของอุบัติเหตุนะคะ การเมาแล้วขับหรือการหลับในขณะเดินทาง เอาเป็นว่ายังไงก็แล้วแต่นะคะ แม่หมอก็ขอให้ทุกๆท่านที่ต้องเดินทางไกลนะคะ ในช่วงเทศกาล ขอให้เดินทางโดยสวัสดิภาพนะคะ เดินทางไปเดินทางกลับอย่างปลอดภัยกันทุกๆคนเลยนะคะ ในส่วนวันที่อารมณ์อาจจะไม่ดีนะคะ ถูกนินทาว่าร้ายหรือว่าทำให้เสียชื่อเสียเสียง หรืออาจจะเกิดอุบัติเหตุเล็กๆน้อยๆประจำเดือนเมษายนนะคะ จะได้แก่วันที่ สิบสอง สิบสาม สิบห้า สิบหก ยี่สิบหก และวันที่ ยี่สิบเจ็ด เมษายนนะคะ ขอขอบคุณทุกท่านนะคะ ที่เข้ามารับชมรับฟังคลิปจากช่องเลขมงคลนะคะ ยังไงฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม Subscribe กดกระดิ่งช่องของเราเพื่อที่จะได้เป็นแรงใจให้กับผู้จัดทำคลิปนะคะ และหากท่านใดนะคะ ที่ให้เกียรตินะ กดไลค์ กดแชร์นะ ติดตามผลงานของช่องเรามาโดยตลอดนะคะ แม่หมอและทีมงานก็ขอขอบคุณมาณที่นี้ด้วยนะคะ ขอขอบคุณมากๆเลยนะคะ เอาไว้เจอกันคลิปหน้าเดือนหน้านะคะ สวัสดีค่ะ